ยากก็ทน ลำบาก ก็ทำ ยากก็ทน ลำบาก ก็ทำ ทุกข์ ก็ต้องต่อสู้ ไม่ยอมถอยหลัง ยากก็ทน ลำบาก ก็ทำ การฝึกตัว ให้เป็นคนมีคุณค่า ทำใจให้มีราคา ย่อมเป็นสิ่งที่ ฝืนอยู่บ้าง ความยากลำบากนั้น ไม่สำคัญ เท่าผลที่จะทำให้เป็นคนดี มีความสุข มีชื่อ มีแปร และมีธรรม เป็นเครื่องกำกับรักษา ไม่ว่าโลก หรือธรรม เคยถือกันมาอย่างนั้น นอกจากสิ่งของ ที่ใช้การ อะไรไม่ได้ หมดความหมาย ไร้ค่า และ คนตายแล้ว เท่านั้น จึงไม่มีการรักษากัน คนเรา ยังมีคุณค่า ควรจะได้รับจากการปรับปรุงรักษา อยู่ จึงควรสงวน รักษาตัวอย่างยิ่ง ผล แห่งการรักษา จะยังผู้นั้น ให้เป็นคนดี มีความสุข ความเจริญ ทั้งปัจจุบัน และอนาคต ไม่มีสิ้นสุด ดังนั้น ที่พระธุดงค์ท่าน ปฏิบัติบำเพ็ญโดย ไม่เห็นแก่ความยากลำบาก มาเป็นอุปสรรค จึงเป็นการเบิกทาง เพื่อความก้าวหน้า แห่งธรรมภายในใจ อันเป็นที่น่ากราบไหว้ บูชา อย่างยิ่ง ตราบใดที่ยังมี ผู้สนใจ และปฏิบัติธรรม สมควรแก่ธรรมอยู่ พระศาสนา ก็ยังคงดำรง คงอยู่กับโลกตลอดไป และ แสดงผลให้โลก ที่ใคร่ต่อธรรม เห็นอยู่ตามลำดับที่ปฏิบัติได้ ตรงกับหลักพระพุทธศาสนา ที่พระพุทธเจ้า ทรงเป็นผู้ทำจริง รู้จริง และสอนโลกด้วย ธรรมจริง ผู้เชื่อถือศาสนา ก็เป็นผู้ทำจริง เพื่อความรู้จริง เห็นจริง ไม่เลาะแหละ ย่อหย่อน อ่อนความสามารถ อันเป็นการกดทวง และลดคุณค่า ของพระศาสนาลง ให้พา หิระชน เขาดูถูกเหยียดหยาม ดังที่ทราบกันอยู่ เพราะศาสนาที่แท้จริง เป็นคุณธรรมที่ควร นำออกแสดงได้อย่างเปิดเผย ทั่วไตรโลกธาตุ โดยไม่มีความสถานหวั่นไหว ว่าไม่จริง เพราะเป็นธรรมที่จริง ตามหลักธรรมชาติด้วย ศาสดาที่สอน ก็เป็นผู้บริสุทธิ์ และทรงสอนตามความจริง แห่งธรรมด้วย นอกจากจะไม่สนใจ หรือไม่สามารถ ค้นให้ถึงความจริง ตามที่ศาสนาสอนไว้ เท่านั้น จึงอาจเป็นไปตามความรู้ ความเห็น ที่ไม่มีประมาณ ของแต่ละหัวใจ ที่มีธรรมชาติหนึ่ง ปิดบังอย่างลึกลับ และฝังลึกอยู่ในใจ ทั้งปกปิดดวงใจไว้ ตลอดกาล ซึ่ง ศาสนา แทงทะลุปรุโปร่งไปหมดแล้ว ขออภัย ที่เขียนเลยเถิดไปบ้าง ตามนิสัยของคน ไม่มีหลักยึด ที่แน่นอน ขอย้อนอธิบายวิธีฝึกทรมานต่างๆ ที่พระธุดงค์ท่านชอบทำ เป็นประจำนิสัย ตลอดมา อีกเล็กน้อย พอทราบความมุ่งหมาย และผล ที่เกิดจากวิธีนั้นๆบ้าง การฝึกแต่ละวิธี ท่านเห็นผลประจักษ์ใจเป็นลำดับ คือ ทำให้จิต ที่มีความพยศลำพอง เพราะร่างกายมีกำลังมาก ให้ลดลง ด้วยวิธีผ่อนอาหาร อดอาหาร หรืออดนอน ตลอดการหักโหมด้วยวิธีต่างๆ คือ เดินจงกรมนานๆบ้าง นั่งสมาธิภาวนานๆบ้าง เพื่อใจ จะได้มีกำลังก้าวหน้า ไปตามแถว แห่งธรรม ด้วยความสะดวก เพื่อใจ ที่หวาดกลัวต่ออันตราย มีเสือ หรือผี เป็นต้น แล้วย้อนเข้ามาสู่ภายใน อันเป็นที่สถิตอยู่ของใจ อย่างแท้จริง จนเกิดความสงบ และกล้าหาญขึ้นมา ซึ่ง เป็นการบรรเทา หรือกำจัดความหวาดกลัวต่างๆ เสียได้ เพื่อจิต ได้รู้กำลังความสามารถของตน ในเวลา เข้าที่คับขัน คือความจนตรอก จนมุม หรือ คราวเกิดทุกขเวทนา กล้าจนถึงเป็นถึงตาย จริงๆ จะมีทางต่อสู้เพื่อ ชัยชนะ เอาตัวรอดได้ ตามปกติ ถ้าไม่เข้าที่คับขัน สติปัญญาไม่ค่อยเกิด และไม่อาจรู้ความสามารถของตน การหาวิธีทรมานต่างๆ ตามจริต นิสัย และความแยบคาย ของแต่ละลายนั้น เป็นวิธีฝึกซ้อม สติปัญญา ให้มีความสามารถ อาจหาญและทราบ กำลังของตน ได้ดี ไม่สะทกสะท้าน ต่อเหตุการณ์ต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ ไม่เลือกกาลสถานที่ ผล ที่ปรากฏแก่ ผู้ชอบฝึกทรมานตน ด้วยวิธีต่างๆ คือ ผู้ที่เคยกลัวผี มาดั้งเดิม ก็หายกลัวผีได้ ด้วยวิธีฝืนใจ เข้าไปเยี่ยมป่าช้า ผู้เคยกลัวสัตว์ร้าย ต่างๆ มีเสือ เป็นต้น ก็หายกลัวได้ด้วย วิธีฝืนใจ เข้าไปอยู่ในที่เปลี่ยว อันเป็นที่น่ากลัว ผู้มักเห็นแก่ปากแก่ท้อง ชอบโลเล ในอาหาร ปัจจัย ก็บรรเทา หรือหายเสียได้ ด้วยการผ่อนอาหาร หรืออดอาหาร ตามปกติ นิสัยของคนเรา โดยมาก ย่อมชอบอาหารดีๆ รับประทานได้มากๆ ถือว่าเป็นความสุข เพราะถูกใจ ผู้มักโลภ ไม่เคยมีความพอดี แอบซ่อนอยู่ด้วย ได้เลย แม้ใจจะทุกข์เพียงไร ก็ไม่ค่อยสนใจ คิดว่ามีสาเหตุ เป็นมาจากอะไร แต่ผู้ปฏิบัติธรรม เพื่อความรู้ สิ่งเกี่ยวข้องกับตน อันมีมากมาย และต่างๆกัน จำต้องพิจารณา และทรมานกันบ้าง เพื่อรู้ฤทธิ์ของกันและกัน ดังนั้น พระธุดงค์บางองค์ ท่านจึงทรมานท่าน จนเป็นที่น่าสงสาร อย่างจับใจก็มี คือ อาหารดีๆ ตามสมมตินิยม ที่ท่านได้มา หรือมีผู้นำมาถวาย พอเห็นจิต แสดงอาการอยากได้ จนเป็นที่น่าเกลียด อยู่ภายใน ท่าน กลับทรมานใจ เสีย ไม่ยอมเอาอาหารชิ้นนั้น แต่กลับไปเอาชนิด ที่จิตไม่ต้องการ ไปเสียอย่างนั้น ถ้าจิตต้องการมาก ท่านก็เอาแต่เพียงเล็กน้อย หรือบางคราว ท่านบังคับให้ฉันข้าวเปล่าๆ ทั้งที่อาหาร มีอยู่ อย่างนี้ก็มี อาหารบางชนิด เป็นคุณแก่ร่างกาย แต่กลับเป็นภัยแก่ใจ คือ ทับถมจิตใจ ภาวนายาก หรือไม่ก้าวหน้าเท่าที่ควร ทั้งที่ทำความเพียร ดังที่เคยทำมา เป็นประจำ เมื่อทราบว่า เป็นเพราะเหตุใด จิต จึงไม่ก้าวหน้า ท่านก็พยายามตัดต้นเหตุ นั้นออกไป โดยไม่ยอมเสียดาย และ ตามใจที่เป็นเจ้ากิเลส ตัวโลโภ สมกับท่าน มาฝึกทรมานใจ กับครูอาจารย์ จริงๆ มิได้ปล่อยตามใจ ที่เคยเอาแต่ใจตัว มาจนเป็นนิสัย การฉัน ท่านก็ฝึกให้มีประมาณ และขอบเขต จำกัด การหลับนอน ท่านก็ฝึกให้นอน และตื่นตามเวลาที่กำหนดไว้ ไม่ปล่อยให้นอนตามใจชอบ หรือ ตามยถากรรม การไปมาในทิศทางใด ควรหรือไม่ควร ท่านก็ฝึก แม้ไม่ผิดพระวินัย แต่ผิดธรรม ท่าน ก็บังคับไม่ให้ฝ่าฝืน ในสิ่งที่เห็นว่า ไม่ควรนั้นๆ การพยายาม ปลูกธรรมให้เจริญรุ่งเรือง ขึ้นโดยลำดับภายในใจ ไม่ให้เสื่อมทรามลง จึงแสนปลูกยาก อย่างยิ่ง แทบพูดได้ว่า ไม่มีอะไรจะลำบาก ยากเข็ญ เสมอเหมือน เลย ส่วนการปลูกโลก ผู้เขียนอยากจะพูดว่า มันคอยแต่จะแย่งเกิด และเจริญขึ้น เพื่อทำลายจิตใจเราอยู่ทุกขณะที่เผลอ จนไม่ชนะ ที่จะปราบปรามมัน เพียงนาทีหนึ่ง มันก็แอบเข้ามาเกิด และเจริญในใจเสียแล้ว ไม่รู้ว่า กี่ประเภท โดยมาก ก็เป็นประเภท สังหารทำลาย ตัวเรานั่นแล มันเกิด และเจริญเร็วที่สุด ชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ก็มองไม่ทั่ว ตามแก้ไม่ทัน สิ่งที่เกิดง่าย แต่ทำลายยากคือ ต้นราคะตัณหา ตัวทำความพินาศบาดหัวใจ นี่แล เป็นสิ่งที่เก่งกล้า สามารถกว่าอะไรในโลก ไม่ว่าท่าน ว่าเรา ต่างก็ชอบมันเสียด้วย มันจึงได้ใจ และก่อความพินาศ ให้โลกอย่างไม่มีประมาณ และไม่เกรงขาม ใครเลย ที่มีกลัวอยู่บ้าง ก็ผู้มีธรรมในใจ และที่กลัวจริงๆ คือ พระพุทธเจ้า และพระอรหันต์ ท่านเท่านั้น มันไม่กล้าเข้าไปแอบได้ เพราะท่านทำลายโรงลิเก ละคร และโรงอะไรอะไรของมัน พังพินาศไปหมดแล้ว มันจึงกลับมาเล่นงาน กับพวกเรา ผู้ยังอยู่ใต้อำนาจของมัน พระธุดงค์ ท่านแทบเป็นแทบตาย ในการฝึกทรมานตน ก็เพราะกิเลสสองสามตัวนี่แล เป็นเหตุ และทำการกีดขวาง ถ่วงใจท่าน ให้ได้รับความลำบาก แม้เปลี่ยนเพศเป็นพระ มีผ้าเหลือง ซึ่งเป็นเครื่องหมายของผู้ชนะมาร มาแล้ว มาครองประกาศตัว แต่กิเลสประเภทนี้ มันยังไม่ยอมเกรงกลัวท่าน บ้างเลย แถมมันยังพยายาม ตามฉุดลากท่าน ให้เปลื้องผ้าเหลือง อยู่ตลอดไป ไม่ยอมปล่อยตัว เอาง่ายง่าย ทั้งไม่เลือก วัย เสียด้วย ท่านจึงจำต้องตะเกียกตะกาย ด้วยการฝึกทรมานโดยวิธีต่างๆ ที่เห็นว่า เป็นวิธีกำจัดมัน ออกจากใจได้ ยากก็ทน ลำบากก็ทำ ทุกข์ ก็ต้องต่อสู้ ไม่ยอมถอยหลัง เดี๋ยวมันจะหัวเราะเยาะเข้าอีก ยิ่งขายทั้งหน้า ขายทั้งผ้าเหลือง ขายทั้งเพศนักบวช ที่เป็นเพศแห่งนักต่อสู้ ไม่ยอมจนมุม และขายทั้งศาสนา ซึ่งเป็นหลักใหญ่ ของมวลมนุษย์ ยิ่งเป็นความเสียหาย อย่างใหญ่หลวง เมื่อเป็นเช่นนี้ ก็จำต้องพลีชีพ เพื่อกู้หน้า กู้ผ้าเหลือง กู้เพศแห่งนักบวช และ กู้พระศาสนา และองค์พระศาสดาไว้ ดีกว่าจะตายแบบล่มจม ป่นปี้ เหล่านี้ เป็นอุบายที่พระธุดงค์ท่าน นำมาพร่ำสอนตัว เพื่อความกล้าหาญชาญชัย เทิดไว้ซึ่งธรรม ดวงเลิศ อันจักนำให้ถึง แดนประเสริฐพ้นทุกข์ได้ ในวันหนึ่ง โดยไม่สงสัย เพราะทางพ้นทุกข์ ถึงความเป็นผู้ประเสริฐ มีอยู่กับศาสนธรรม ที่ประทานไว้นี้ เท่านั้น ที่เป็นทางตรง แนว ต่อความพ้นทุกข์ โดยประการทั้งปวง ไม่สงสัย ไม่มีอยู่ในที่อื่นใด ที่จะพอหลบหลีก ปลีกตัว และผ่อนคลายไปได้ โดยไม่ต้องลำบาก ในการขวนขวาย นอกนั้น เต็มไปด้วยขวากหนาม ที่จะคอยทิ่มแทงร่างกาย จิตใจ ให้เป็นทุกข์ จนหาที่ปลงวางไม่ได้ ตลอดกับกัน ไม่มีประมาณว่าจะผ่านพ้นไปได้ แม้ท่านอาจารย์มั่น ก่อนหน้าท่านจะปรากฏองค์ขึ้นมา ให้พวกเราได้กราบไหว้ เป็นขวัญใจ และเป็นอาจารย์สั่งสอนบรรดาศิษย์ ท่านก็เคยเป็นมาแล้ว ชนิดตายไม่มีป่าช้า คือสิ้นลมที่ไหน ปล่อยร่างกันที่นั่น ไม่อาลัยเสียดายชีวิต ยิ่งกว่าทำ ดังที่เขียนผ่านมาแล้ว เวลาเป็นอาจารย์สั่งสอนศิษย์ ท่านสั่งสอนอย่างเด็ดขาด เผ็ดเผ็ดร้อนร้อน ด้วยอุบายอันแหลมคม ตามแนวทางท่าน เคยดำเนิน และเห็นผลมาแล้ว นั่นแล ท่านสั่งสอน แบบปลุกจิตปลุกใจ และฟื้นฟูความฉลาดให้ทันกับกลมารยา ของกิเลส ที่เคยเป็นนายบนหัวคนมานาน เพื่อการถอดถอนทำลายกิเลส ออกให้หมด จะให้หมดโทษด้วยภัย อยู่สบายไปอย่างผู้สิ้นทุกข์ ไม่ต้องมีการวกเวียนเปลี่ยนภพ เปลี่ยนชาติ แต่ความทุกข์ที่ฝังอยู่ในใจ ไม่ยอมเปลี่ยน แม้จะเปลี่ยนภพกำเนิดไปสักเท่าไร ก็เท่ากับเปลี่ยนเครื่องมือสังหารตนอยู่นั่นเอง จึงไม่ควรยินดีในการเกิดเป็นนั่น เป็นนี่ อันเป็นลักษณะนักโทษ ย้ายที่อยู่ หลับนอนในเรือนจำ ซึ่งไม่มีอะไรดีขึ้นเลย การเกิดตาย นักปราชญ์ท่านถือเป็นภัยโดยจริงใจ เหมือนย้ายที่ที่ถูกไฟไหม้ แม้จะย้ายที่อยู่ไปไหน ก็ไม่พ้นจากการระวังภัยอยู่นั่นเอง เหล่านี้นำมาลงเพียงเล็กน้อยสำหรับโอวาทที่ท่านอาจารย์มั่น สั่งสอนพระธุดงค์ตลอดมา ที่นำมาลงบ้างนี้ พอเป็นคติแก่ท่านที่ชอบในอุบายท่าน